ผมนายชานนท์คำอ่อนนะครับหรือว่านนท์ดวลเพลงชิงทุนครับตอนนี้ก็ แชมป์อยู่ที่สามสิบสมัยนะครับ ครับผมตอนนี้ก็คืออันนี้ก็คือบ้านของผมนะครับบ้านห้วยฮวกนะครับ อำเภอศรีบุญเรืองนะครับจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผม ครับก็แต่ก่อนก็ ก็คือพ่อกับแม่ก็ พาแบบ อาชีพทำนานะครับก็ทำกระติบกระติบข้าวด้วยนะครับเป็นอาชีพเสริมนะครับตอนเวลาที่แบบเวลาว่างที่เวลาทำนาก็ทำอาชีพเสริมคือเป็นกระติบข้าวนะครับแล้วก็ผมก็เริ่ม ประมาณอายุสิบห้าปีนะครับก็เริ่มเข้าสู่วงการหมอลำก็คือเป็นหมอลำคณะเล็กๆครับเป็นหมอลำขอข้าวก็คือออกขอข้าวตาม ตำบลตามอำเภอตามจังหวัดแถวใกล้ๆบ้านนะครับ ครับอันนั้นก็คือเริ่มเข้าสู่วงการตอนนั้นแล้วก็ก็เริ่มพัฒนาตัวเองนะครับ จากที่เป็นแดนเซอร์มาก่อนแล้วก็ทำเวทีอะไรก็คือทำทำทุกอย่างที่ที่หมอลำเขาทำนะครับแล้วก็เริ่ม เริ่มไปสมัครหมอลำ อยากอยากอยากเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนลองลองไปหมอลำคณะใหญ่ดูบ้างเออจะจะเป็นยังไงก็เลยลองเข้าไปสมัคร แล้วก็หัวหน้านะครับหัวหน้าวงทางรัตนศิลป์อินตาเทราชนะครับท่านก็เมตตานะครับก็คือ ครูบาอาจารย์เมตตาให้แบบเออให้เป็นให้ฝึกเป็นพระเอกหมอลำก็เริ่มเริ่มฝึกเริ่มฝึกประมาณ ปีหนึ่งครับก็ก็ได้รับรับบทบาทเป็นพระเอกหมอลำคณะรัตนศิลป์อินตาเทราชแล้วก็ปัจจุบันนะครับปัจจุบันก็ ปัจจุบันก็ได้มาสมัคร รายการดวลเพลงชิงทุนนะครับ ก็ตอนแรกก็ค้าขายครับค้าขายก่อนค้าขายมาแล้วก็ ก็เริ่มแบบมีโรคโควิดเข้ามานะครับก็ ค้าขายก็ไม่ค่อยดีครับก็คือรอบรอบล่าสุดที่ ที่เอ่อเอาเอาผักสดมาขายนะครับก็ ก็คือตลาดปิดเอามาเอามาคันรถหนึ่งก็ตลาดปิดเลยก็ รถคันรถนั้นก็คือได้ทิ้งหมดเลยครับก็คือไม่ได้ก็คือตอนนั้นก็คือเสียหายไปประมาณห้าหกหมื่นนะครับ ก็เลยเริ่มเริ่มเริ่มไปกู้เงินมานะครับเริ่มไปกู้เงินมาหนึ่งแสนบาทตอนนั้นครับก็คือต้องมีตังมาหมุนแต่ตอนนั้นคือหมุนไม่ทันเพราะว่าเสียหายไปทั้งหมดครับ แล้วก็ ก็เริ่มเอาเงินมานะครับกู้มาหนึ่งแสนเป็นเงินนอกระบบ นะครับหนักมากแต่ก็ต้องเอาครับว่าเราไม่มีทางเลือกก็คือยังไงก็ต้องหาตังมาหมุนก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มแบบคิดคิดว่าเฮ้ยจะเอาอะไรมาขายดี ที่มันจะไม่เสียง่ายนะครับตอนนั้นก็ก็เลยคิดว่าเป็นเอาเอาขนมขนมปิ๊บขนมปิ๊บดีไหมนี่ครับก็เลยก็เลยลองเอามาทำขาย ก็เริ่มได้ขายครับแต่ก็ถ้าเราเราขายไม่ได้เราก็สามารถเก็บเก็บไว้ได้ครับก็เริ่มได้ขายเรื่อยก็เริ่มมีมีลูกค้าเข้ามานะครับก็คือปัจจุบันก็เลยเป็นขายขายขนมปิ๊บนะครับ แล้วก็ ก็เลยไปติดตามดวลเพลงชิงทุนก็เลยไปเห็น เอ่อคนที่เขาสมัครเข้าไปร้องเพลงก็เห็นเห็นเขาได้ตังค์ก็เออเฮ้ยเราเราลองไปดีไหมเผื่อแบบมันมันเป็นทางลัดอีกทางหนึ่งที่แบบเราจะหาเงินได้เร็วแล้วก็สามารถนำเงินมาใช้นี่ได้ได้เร็วที่สุดครับผมก็เลยลองสมัครไป สมัครก็ไปแล้วก็ทีมงานทีมงานก็ติดต่อกลับมาครับว่าเออคุณนนท์ผ่านผ่านผ่านออดิชั่นแล้วนะผมก็เออก็ดีดีใจครับว่าเออเราเรายังมีมีอีกหนทางหนึ่งที่แบบจะหาตังค์มาใช้นี่ได้นะครับ ก็เลยไปไป ไปรายการนะครับ ก็ ไป ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้นะครับไม่ไม่คิดว่าจะได้ก็นะครับตอนนั้นยังทำไงก็ได้ที่หาตังค์เข้ามาในครอบครัวช่วยคุณพ่อคุณแม่ให้ได้นะครับก็คือเราก็จบแค่มสามตอนนั้นก็คือความรู้ครับไม่รู้จะทำงานอะไรเขาไม่รู้จะสมัครงานเขาจะรับไม่รับก็ไม่รู้ก็เลย ก็มีเพื่อนชักชวนเขาไปไปรำขอข้าวก่อนครับคือจุดเริ่มต้นตรงนั้นนะครับ
เป็นกำลังใจให้นนท์เด้อค่ะ แล้วก็อยากฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้นนท์ ช่วยเชียร์ ช่วยติดตามผลงานเพลงค่ะ ขอให้ อ่า ได้ยอดวิวหลายหลาย มีคนรักคนแพงหลายหลายค่ะ
ครับบ้านเฮาห้วยหวกหน้าฝ่ายจอมท่องเฮานะครับเป็นต้นว่าเกี่ยวกับกระติบเข่าเนาะเป็นบ้านต้นตำรับ
สุขภาพหลานแข็งแรงพร้อม
ถ้าชอบดูรายการนี้นะฮะ